เดี๋ยวมาแวะอ่านคอมเมนต์ต่อขอพูดเรื่องเสริมทัพไปเลยแล้วกัน ยังไม่พูดถึงปล่อยผู้เล่นออกหรืออะไรนะในอันนี้ในมุมส่วนตัวผมที่มันต้องเสริมจริงๆนะ กองหน้าต้องมาแล้ว กองหน้าเนี่ยต้องมาหนึ่งแล้วนะครับ กองหน้านี่ระดับหมายถึงว่า Tier S ระดับ top เลยนะไม่เอากองหน้าแบบ ดีแลบอะไรเงี้ยคือเข้าใจไหม เอาละหน้ากองหน้าที่แบบการันตีว่าแบบโอกาสที่มาแล้วมันไม่เสี่ยงน้อยอะไรเงี้ยเนอะป่ะคือถ้าเป็นกองหน้าที่แบบระดับ top ของลีกของโลกของยุโรปอะไรก็ตามอ่ะต้องระดับนั้นเลยในมุมผมนะอาจจะเป็นใครผมไม่รู้แต่ว่าเป็นหน้าที่ของอาร์เซน่อลแต่ผมมองอย่างนั้นว่าต้องเป็นแบบนั้น รวมถึงปีกซ้ายด้วย ที่ต้องอยู่ใน tier ที่แบบคลาส S คลาส A บวกเลยอ่ะ ไม่เอามาแบบ อย่างนิโก้วิลเลียมส์เนี่ย โอเค top form จริงในช่วงยูโรแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างแผ่วอะไรเงี้ยผมว่า อันนั้นก็เป็นดีลที่เสี่ยงแต่ถ้าแบบโรดริโก้อย่างเงี้ยก็พิสูจน์ตัวเองมาพอสมควรแล้วในเวทีใหญ่ๆแล้วก็ นึกออกใช่ไหมหมายถึงว่าคลาสของเขาเขาอาจ จะเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆอย่างยูเกเรสก็ได้อาจจะเป็นผู้เล่นดีแต่มาอยู่อาร์เซน่อลก็อาจจะไม่ได้ปังก็ได้นี่มันโอกาสมันก็เกิดขึ้นได้แต่ผมหมายถึงว่า ซื้อตัวเข้ามาต้องเป็นระดับคลาส S คลาส A บวกเพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะแบบนักเตะมันจะกากอะพูดตรงๆอย่างเปเป้ที่เราซื้อมาโอเคแม่งฤดูกาลก่อนที่จะมาอาร์เซน่อลแม่งเก่งจริงยิง22ประตูนู่นนี่นั่นแต่มันเก่งปีเดียวเนอะป่ะมันไม่ได้พิสูจน์อะไรมากอะไรเงี้ย แล้วพอมาอาร์เซน่อลก็กลายเป็นแป๊กไปอะไรเงี้ยแต่ผมต้องการนักเตะที่มันแบบ อย่างเยเคเรสเนี่ยผมว่าพิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้วแล้วก็อยู่ในวัยที่พร้อมที่จะแบบ มาช่วยอาร์เซน่อลได้อะนึกออกไหม ผมว่าน่าจะเหมาะสมส่วนปีกเองโอเคถ้าเป็นโรดริโก้ผมว่าน่าสนใจแต่ก็ไม่รู้เขาจะมาไหมถูกไหม นะครับแต่เพราะมันต้องเป็น feel นั้นอะนะครับต้องเป็นคลาสแบบนั้นซึ่ง ผมอยากนึกภาพเหมือนเกมที่เราเจอ เพเชอย่างเงี้ยโอ้โหซ้ายแม่งคาวารัสเคเลียขวาแม่งดูเอหน้าแม่งเดมเบเล่โอ้โหอันตรายทุกมิติ ฝั่งซ้ายโอ้โหอันตรายฝั่งขวาอันตรายหน้าอันตรายผมว่าถ้าอาร์เซน่อลต้องเป็นแบบนั้นเว้ยแต่ตอนนี้อาร์เซน่อลเป็นแค่อ๋อเดี๋ยวเจอซอนกูปิดซาก้าทีเดียวจบส่วนไอ้มาร์ตี้กับไคฮาแวร์ตหรือมิเกลเรโน่หรือท็อปซาที่เล่นหน้าเนี่ย ตัวก็อยู่แล้วแล้วคู่ต่อสู้เขาคิดอย่างนั้นนะ แต่กลับการลองมองถ้าปีกซ้ายแล้วแม่ง อยู่ในระดับ ดี ระดับซาก้าหรือดีกว่าซาก้า รวมถึงกองหน้าเป็นระดับ ที่อันตรายมากๆเงี้ย ผู้เล่นเมื่อก่อนต้องไป double team ซาก้าคนเดียวถูกป่ะ อาจต้องไป double team ซาก้าแล้วก็ต้องไป double team ปีกซ้ายคนใหม่ของเราไป กองหลังคู่เซนเตอร์ก็ต้อง ห่วงกองหน้าเราอย่างเงี้ยมันต้อง feel อย่างเงี้ยทำให้ความอันตรายของอาร์เซน่อล อาจจะมากขึ้นและดูมีมิติมากขึ้นในเกมรุกมันก็จะแบบหลากหลายมากขึ้นในมุมผมนะ ลองคิดเล่นๆก็ได้สมมุติว่ากองหน้าเป็นคายแวตเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่ปีกขวาเป็นซาก้าแล้วปีกซ้ายเป็นคาวาสเคเลียสมมุตินะโอ้โหผมว่าแม่ง นึกออกว่ามันจะอันตรายทั้งซ้ายทั้งขวามากๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย เหนื่อยในเกมรับมากขึ้นอาจจะมีช่องว่างในการโจมตีมากขึ้นเพราะคู่ต่อสู้ต้องไป double team ซาก้าต้องไป double team ใส่คาวาสเคเลียอีกนะครับเท่ากับเขาเสียผู้เล่นไป4คนในการดูผู้เล่นแค่2คนซ้อนอะไรประมาณเนี้ยผมว่าก็จะทำให้มีพื้นที่ในการเล่นมีพื้นที่ในการโจมตีมากขึ้น อาจจะหลากหลายมากขึ้นซ้ายขวาได้มากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราแม่งหนักขวาไปทางซาก้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ไอ้ที่บอกอันหน้ากับปีกซ้ายที่ผมต้องการแต่ขอเป็นหน้าปีกซ้ายแบบระดับ tier S หรือ A บวกเลย นะครับส่วน อีกหนึ่งตำแหน่ง ก็คือกองกลาง ที่จะ รอวันที่ ปาเต ย้ายออกจากทีมไปซึ่งผมก็อยากให้ปาเตอยู่ก่อนปีหน้าอยากให้ปาเตอยู่ก่อนฟอร์ม วันนี้อาจจะฟอร์มไม่ดีก็ได้แต่ที่ผ่านมาปาเตก็ถือเป็น the แบกของเราคนหนึ่งในแดนกลางและเป็นฟันเฟืองที่สำคัญ ซึ่ง ผมว่าอยู่ต่อสักปีช่วยไปก่อนเราได้ซูบิเมนดี้แทบจะ 90% บวกๆแล้วเพราะโรมาโน่ก็ here we go แล้วนะครับโอกาสที่มันจะพลิกก็มีแต่น้อยนะอย่างที่บอกไปซึ่ง คงเป็นซูบิเมนดี้ซึ่งผมก็ค่อนข้างพอใจนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าไหนเหมือนกัน ซึ่งก็ถึงบอกให้อยากให้ปาเตอยู่ก่อนและจังหวะนี้ก็รอซูบิเมนดี้เนี่ยปรับตัวได้ แล้วค่อยสอดแทรกขึ้นมานะครับคอยหมุนเวียนกันไปถ้าปาเตยังฟอร์มดีอยู่ซูบิเมนดี้ก็ยังพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ดีแล้วก็หมุนเวียนกันลงได้บอลถ้วยเล็กถ้วยใหญ่อะไรก็ว่ากันไปผมว่าไม่น่าเกลียดหรือว่าช่วง70 65 เปลี่ยนก็ได้นะครับมันก็ไม่น่าเกลียด ผมว่าก็หมุนเวียนกันได้ใน2คนนี้ ซึ่งก็โอเคละได้3ตัวนะที่ผมต้องการแล้วนะ แต่ไม่รู้อาร์เซนอลจะซื้อหรือเปล่านะอันนี้บอกไว้ก่อน3ตัวแต่ซูบิเมนดี้ได้แน่นอน อีกตำแหน่งคือผู้รักษาประตูสำรองที่มันต้องมีนะเพราะว่ารายาเพราะว่าเนโต้ก็ คืนกับทีมเก่าไปแล้ว ซึ่งก็ต้องมีผู้รักษาประตูสำรองนะครับอันนี้จะเป็นใครก็แล้วแต่รายาก็ยังสามารถ รักษาระดับได้ ยังรักษามาตรฐานได้ดีนะครับ ถ้าจะซื้อคนมาเบียดรายาคงต้องเป็น feel แบบ ยานซอมเมอร์ ใครนะ กูตัวอะไรอย่างนั้นเลยอะดอลลารุม่าอย่างเงี้ยผมว่าถ้าอย่างนั้นมาเบียดเลยผมอยากได้ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้อะผมอยากได้ผู้รักษาประตู คือรายามันก็เซฟแหละมันโคตรเซฟเลยแหละแล้วก็เป็นถือว่าคนที่ออกบอลกับเท้าได้ดีคนนึงนะแต่ว่า อย่างบางเกมแม่งตัดสินในจังหวะเซฟจริงๆเหมือนเกมที่เราเจอเปเชแม่งทำให้เห็นผู้รักษาประตู ที่แม่งอาจจะออกบอลจากเท้าไม่ดีเท่าไหร่อะแต่แม่งเหนียวเหี้ยๆก็สำคัญมากๆเหมือนกัน นึกออกไหม นะครับถ้าสมมติจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูจริงๆผมขอเป็นเบอร์แบบนั้นอะ นึกเล่นๆเนี่ยแอบเสียดายเอมิเลียโนมาร์ติเนสมากๆนะ จริงๆ <laughs> แต่ได้คิดเล่นๆช่างมันนะครับรายาก็ยังถือว่า โอเคและรับได้อยู่นะครับในนาทีนี้นะ มีใครบ้างนะมีกองหน้า มีปีกซ้ายนะครับมีกองกลางมีผู้รักษาประตูตัวสำรอง ซึ่งผมมองว่าผมขอเอาเท่านี้ให้ได้ก่อนแล้วกัน ถูกป่ะ ซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นไปตามนั้นไหม นะครับส่วน ตำแหน่งที่เหลือเช่นอาจจะขายซินเชนโก้หรือคีวีออาจจะย้ายแล้วเราไม่รู้นะ หรือซาลิบาจะไปมาดริดสมมุติอันนี้มันก็เป็นปัญหาต้องแก้สถานการณ์ตรงนั้น สมมตินะสมมติซาลิบาย้ายต้องมีเซนเตอร์คนใหม่มา ในสล็อตตรงนี้ที่มันเป็น คาดหวังได้นู่นนี่นั่น ซึ่งผมมองว่าซาลิบานั้นไม่น่าย้ายหรอก อาจจะอย่าง คิวีอ เนี่ยมีโอกาสถ้า คิวีอ ย้ายก็ต้องซื้อเซนเตอร์ ตรงนี้มาหมุนเวียน อีกเหมือนกันแต่ก็หวังว่าจะไม่ ผมก็ไม่อยากเห็นผู้เล่น ขยับเยอะในการปล่อยออกที่เรายังใช้อยู่ถูกไหมไม่อยากให้เห็นขยับเยอะเพราะว่า สมมติ คิวีอ ย้ายมันก็ต้องซื้อมันก็จะไปเปลืองงบประมาณแล้วมันก็ต้องเนื้อมันหลายเรื่อง ถ้าเก็บไว้ได้ก็ดีนะครับส่วนซินเชนโก้จะย้ายอย่างเงี้ยอย่างเทียนี่ย้ายอย่างจอร์จินโญ่ย้ายมันเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว มันอาจจะไม่ได้สำคัญมากอะไรก็เลยแบบ อันนี้ก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็น4ตำแหน่งที่ผมมองว่าควรจะเสริมแต่ว่าโอเคถ้าสมมติปล่อย คิวีอ ปล่อย คิวีอ เก็บไว้นะปล่อยจอร์จินโญ่แล้วปล่อยเจนี่ได้ ปล่อยซินเชนโก้ได้ ปล่อยนูโน่ตาวาเลสปล่อยแซมบี้โลกองกาได้ที่ยืมกลับมาเนี่ยที่กลับมากับทีมเราเนี่ยปล่อยลิสเนลสันได้ปล่อย ฟาบิโอเวล่าได้เนี่ย มันอาจจะมีเงินหมุนเข้ามาแล้ว ผมว่านะอีกตำแหน่งนี้ต้องซื้อเลยนะ นี่ส่วนตัวนะ ผมว่ากองกลาง ตัวรุกเว้ย จริงๆกองกลางตัวรุกที่ สามารถสร้างสรรค์เกมได้ feel แบบบรูโน่เฟอร์นันด์หรือว่าแบบ เหมือนโอเดการ์ดอีกสักคนนึงอะที่มี vision ในการจ่ายบอลมีความสามารถในการปั้นเกมได้เหมือนโอเดการ์ดอะ แต่ขอในระดับที่ใกล้เคียงหรือดีกว่า นะไม่เอาแบบมาเด็กมาปั้นรอขึ้นอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ สมมุติ ควรจะเป็นแบบนั้น แต่ผมคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกเฮ้ยไม่ลองให้โอกาสฟาเบลเวล่าหรอแต่ผมมองว่า เวล่าแม่งไปต่อไม่ได้แล้ววะไม่รู้นะที่ส่วนตัวผมว่าโอเคฟาเบลเวล่าจะมีการจ่ายบอลที่ดีมีความเป็น playmaker อยู่ในตัวเหมือนกันแต่ผมว่าที่คำว่าไปต่อในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ผมรู้สึกว่ามัน เขาตัวเล็กตัวเล็กไม่ว่านะตัวเล็กไม่ว่าแต่ว่า จังหวะและความเร็วของเขามันช้าเกินไปสำหรับพรีเมียร์ลีกอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าอาร์เตต้าจะตัดสินใจยังไงแต่ผมรู้สึกมันอาจจะ ผมว่าเสียเวลาถ้าจะเอาแชมป์มันไม่มีเวลามารอใครพัฒนานะเว้ย เอาจริง ถูกป่ะผมพูดถูกไหม ถ้าจะเอาแชมป์ไม่มีเวลามารอใครมาพัฒนาแล้วมึงต้องซื้อแล้ว เนี่ยอย่างโอเคผมอาจจะพูดให้โอกาสมาเตลี่นะเว้ย แต่ว่า ฤดูกาลหน้าผมมองว่าพอละมันรอไม่ได้ถ้าจะเอาแชมป์รอไม่ได้จริงๆถ้าจะเอาแชมป์ต้องซื้อปีกซ้ายคนใหม่ที่อยู่ในระดับเดียวกับซาก้าหรือดีกว่าส่วนมาร์ตี้ จะเก็บไว้ เป็นตัวหมุนก็ว่ากันไปถูกป่ะอย่าเพิ่งเอาเป็นตัวหลักตอนนี้มันยังไม่ได้จริงๆนะครับ หรือทอสซาจะเก็บไว้อีกปีก็ไม่น่าเกลียดแต่เป็นตัวหมุนนะเป็นตัว rotation ไปอ่ะไม่ใช่เป็นตัวหลักอ่ะ นะครับอันนี้ส่วนตัวผมคิดแบบนั้นนะ โอเคได้ปีกซ้ายคนใหม่มาส่วนทอสซากับมาร์ตี้ก็เป็นตัวหมุนเวียนปีกซ้ายปีกขวาไป ผมคิดแค่นั้น แต่ถ้าจะขายทอสซาก็ต้องซื้อมาเพิ่มก็เท่ากับต้องซื้อปีก2ตัวนะ สมมติสล็อตของทอสซาที่เสียไปอะปีกซ้ายคนใหม่เนี่ยเป็นสล็อตของไลม์สเตอร์ลิงที่ต้องยื้อคืนกลับไปนะผมว่ามันต้องซื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าทอสซาย้ายต้องมีซื้อมาเพิ่มอีกคนนะเพื่อมาหมุนนะ <laughs> ถูกไหม นะครับไม่งั้นมันก็ไม่กลายเป็นไม่พออีกนะ ครับ อ่ะถ้าเป็นกลางรุกที่มาหมุนโอเดกาดได้สักคนเนี่ยผมว่ามันจะดีมากๆเลย เพราะว่ากลางทั้งหมดที่เรามีผมรู้สึกมันไม่มีใครที่จะ โอเคแหละเดแคนไดซ์จะมายืนได้ไคฮาแวร์ตจะมายืนได้หรือทอสซาหรือ เอ็นวาเนรี่อะไรก็ตามแต่ผมรู้สึกทุกคนไม่ได้มีความเป็น playmaker ทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายนี่นะหมายถึงว่าการสร้างสรรค์เกมอะไรพวกนี้ มันไม่มีความเป็น playmaker เลยสักคน นะครับผมว่ามันควรต้องมีสักคนเพื่อกดดันโอเดกาดด้วย นะครับอย่างโอเดกาดฟอร์มแย่เนี่ยกับจะเป็นกัปตันก็เป็นกัปตันแต่ถ้าฟอร์มมันไม่ดีอ่ะก็ drop บ้างก็ได้นะครับ ถูกไหม แล้วก็เป็นอีกสักคนที่มาหมุนเวียนตรงตำแหน่งเนี้ย ส่วนเอ็นวาเนรี่เองผมไม่รู้เอ็นวาเนรี่ไอต้าจะใช้มาเป็น ตัวหมุนตรงกลางกับโอเดกาดไหมหรือจะเป็นตัวหมุนกับซาก้าเนี่ยผมไม่รู้แต่อย่างน้อยน้องมันยังเด็กอ่ะก็ไม่อยากไปคาดหวังกับมันให้มันเป็นคนคอยสอดแทรกเอาผมว่ามันเป็นแบบนั้นควรจะดีกว่าเนี่ยผมขอแค่เนี้ย ฤดูกาลเนี้ยถ้าเป็นไปได้จริงๆนะ พูดง่ายเลยขอ5ตำแหน่งเนี่ยหน้าปีกซ้าย ผมพูดสรุปแบบสั้นๆเลยไม่ยาวนะหน้าปีกซ้าย กลางตรงได้ซูเบเมนดี้แล้วนะกลางเบอร์6ได้แล้วแล้วก็กลางรุกที่คอยหมุนเวียนกับโอเดการ์ดอีกคนนึง ส่วนกลางฝั่งเดแคนไรซ์ไม่ต้องห่วงแล้วมันมีเมริโน่มันมี คายแวสก็ drop ลงมาเล่นได้ถูกไหมโอเคเราไม่พูดถึงนะครับแต่ขอกลางที่มันมาหมุนเวียนโอเดการ์ดอีกคนนึงแล้วก็ผู้รักษาตัวสำรองอีกสักคนนึง นะครับเก็บทอสซาเก็บมาเตลี่ไว้เป็นตัวหมุนเวียนนะครับในเกมที่เราต้องการ ช่วง70นาทีสุดท้ายสมมติ80นาทีสุดท้ายเอามาตี้ลงมาเอามาวิ่งเผาผลาญพลังงานกองหลังก็ได้ทอสซาเอามามั่วตัวเหลงในช่วง10นาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถูกไหม แล้วก็อาจจะมีคายฮาวเวสกับมิเกลเมริโน่ลงมาเปลี่ยนเกมตรงแดนกลางอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มีการคนใหม่มีเอเมรี่คอยหมุนเวียน ซาก้าบ้างก็ได้หรือหมุนเวียนโอเดการ์ดหรือหมุนเวียนอีกกองกลางอีกคนนึงที่คอยจะหมุนกับโอเดการ์ดหรือว่าเอเมรี่คอยสอดแทรกในเกมคาราบาวครับเกม FA ครับอะไรก็ว่ากันไป ถูกไหม นะครับส่วนแผง back four ผมว่ามัน perfect แล้วอะ มีทิมเบอร์เบนไวท์แบ็คขวา คู่เซนเตอร์ก็มีกาเบรียลกับซาลิบาแล้วมีคิวิออคอยหมุนเวียนนะครับ แบ็กซ้ายก็มีซินเชนไม่ใช่มีลูอิสเกลลี่มีคาลิฟอรี่แล้วนะครับผมว่าก็โอเคแล้วแล้วก็ พวกเบนไวท์ทิมเบอร์คาลิฟอรี่ก็ขยับมาเล่นเซนเตอร์ได้ถ้ามันมีใครต้องมาหมุนอีกก็ผมว่าก็โอเคอยู่ นะครับ ส่วนโทมิยาสึ <laughs> ก็ผมคงไม่ไปคาดหวังแล้วล่ะมันเจ็บทั้งฤดูกาลจริงๆนะครับรวมถึงกาเบรียลเชซุสด้วย ก็เชซุสกับโทมิยาสึคงขายไม่ได้หรอกในซัมเมอร์เนี้ยซึ่งก็ต้องเก็บกันต่อไป โอเคแหละ ซัมเมอร์หน้าก็ค่อยว่ากันเอาแบบนี้ไปก่อนไอ้ซัมเมอร์นี้จะถึงเนี้ยเอาแบบที่ผมว่าไปก่อน นะครับเก็บทอสซาเก็บมาร์ตี้ซื้อปีกซ้ายอะไรก็ว่ากันไปเก็บไว้ก่อน ขายพวกที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปก่อนทำให้ทีมให้มัน perfect ก่อน นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นชุดประมาณนี้ผมว่าได้แล้วก็จำนวนผู้เล่น ก็โอเคอยู่สมมุติคิดเล่นถ้ามีกองสมมุติได้เยเคเรสหมุนเวียนคายฮาวเวสหมุนเวียนทอสซาได้หมุนเวียน เมริโน่ได้สมมติหมุนเวียนเมริโน่ได้หมุนเวียนกับ เจซุสที่จะหายเจ็บกลับมาได้ผมก็โอเคอยู่ นะครับปีกซ้าย ได้ปีกซ้ายคนใหม่1คนนะครับมีทรอสซามีซา มีมาเตลี่คอยหมุนเวียนทางปีกซ้ายโอเค happy ปีกขวามีซาก้าเป็นตัวหลัก มีเอเมเรี่คอยหมุนเวียนมีมาร์ตี้หรือทอสซาคอยหมุนเวียนทางปีกขวาก็ได้ก็ไม่น่าเกลียดก็ทำได้ดีโอเคก็ happy นะครับส่วนกลางฝั่งซ้ายมีเดคแคนไรซ์ยืนเป็นตัวหลัก หมุนเวียนกับเมริโน่หรือคายแวตที่ drop ลงเล่นกลางได้ก็โอเคส่วนตำแหน่งโอเดการ์ดเนี่ยมันยังขาดตัวอย่างนี้อยู่นะครับส่วนตัวผมมันยังขาดตัวที่หมุนเวียนกับโอเดการ์ดแบบจริงๆจังๆอยู่ โอเคแหละเดแคนไรท์คายแวตเมริโน่จะหมุนมาได้เมโลดี้หมุนมาได้แต่ผมว่าเรื่องของการสร้างสรรค์เกมมันยังไม่มากพอเท่านั้นเองนะครับมันก็ต้องซื้อเพิ่มตรงนี้ยังไม่ happy ส่วน กลางเบอร์6มีปาเต้กับซูเมเมนดี้หมุนเวียนโอเค happy นะครับแผง back four พูดไปแล้วเนอะก็ประมาณนี้ผมว่ามันจะ perfect มากๆนะครับก็ทนฝืนกันต่อไปส่วน เจซุสกับโทมิสึ ถ้าหายทันมกรา ผมก็คงขายไม่ได้อยู่ดีเพราะมันยังไม่ได้ลงสนามถูกไหมอ่ะอาจจะทนไปถึงซัมเมอร์ช่วงหลังปีใหม่หายเจ็บกลับมาให้ลงสนามหน่อยนะครับเพื่อช่วงซัมเมอร์หน้านู้นปี 2026 เนี่ย อาจจะขายเจซุสออกขายโทมิสึออกก็ค่อยซื้อผู้เล่นมาใหม่แต่ประมาณนี้แผนในหัวผมนะ <laughs> แต่ผมก็ได้บอกสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันทำให้อาร์เซน่อลจะได้แชมป์หรือมันจะดีนะแต่ผมแค่มองเห็นบาดแผลที่เราควรจะต้อง แก้ไข <coughs> แต่ถ้า อยู่ดี กลับกันอาร์เซน่อลเสริมตามที่ผมบอกจริงแต่แม่งเป็นกองหน้าแบบ ดีแลบ ปีกซ้ายแบบเซเมนโย ปีกขวาเป็นเอเมโม <laughs> มาหมุนเวียนอย่างเงี้ยผมว่า ไม่ work ว่ะเราไม่ได้มาลุ้น top four แล้วเราเป็นทีมลุ้นแชมป์ด้วยเราต้องเป็นนักเตะที่มันแบบ นึกออกปะ ต้องเป็นนักเตะที่มันแบบดีมากๆอ่ะไม่ใช่นักเตะแบบ ไม่ใช่นักเตะกลางตารางอ่ะผมไม่ได้บูลลี่นะเว้ยแต่ผมหมายถึงว่าถ้าเราจะไปถึงแชมป์ เราอยากเป็นศักยภาพที่มันคุณภาพจริงๆอ่ะ มันต้องเป็นนักเตะแบบที่ผมพูดจริงๆ จะเอานักเตะกลางตาราง ผมว่าไม่ work แต่ มันก็ไม่แน่อาร์เตต้าจะเอามาปั้นแล้วมันเข้ากับทีมจริงๆจนผลงานปังอันนี้มันก็อีกเรื่องนึงนะครับ อันนี้มันก็อีกเรื่องนึงแต่ผมถึงบอกว่า ถ้าได้เป็นแชมป์อ่ะ มึงจะมารอนักเตะพัฒนาไม่ได้นะเว้ย ถูกปะ ถ้าอยากจะเป็นแชมป์ในปีหน้าจะมาซื้อนักเตะเพื่อรอพัฒนาผมมันไม่ได้แล้วปีหน้าถ้าอยากเป็นแชมป์ ต้องซื้อนักเตะที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมอ่ะไม่ใช่มาซื้อนักเตะเพื่อรอพัฒนาไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วแบบนั้นนะ <laughs> ถูกไหม ทุกวันนี้กูรอมาเตลี่พัฒนาก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ถูกป่ะ ทุกวันนี้รอมาเตลี่พัฒนาก็เหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่อยากรอใครพัฒนาแล้วมันต้องเป็นนักเตะที่ ระดับ โหดแล้วอะซึ่งผมมองว่าอายุผมก็ไม่เกี่ยงนะเว้ยสมมติได้เลวานโดสกี้มาผมไม่เกี่ยงนะผมก็เอาอะ <laughs> ถือว่า ได้แฮร์รี่เคนมาผมก็เอาพูดตรง